เมียหลวงตบเมียน้อยเลย อ้างบันดาลโทสะเพราะเพิ่งรู้ว่าเธอเป็นเมียน้อยต่อหน้าได้ไหม อันนี้คงต้องมานั่งพิจารณานะครับ ที่จะอ้างบันดาลโทสะคือการถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง เพียงเหตุแค่เพิ่งรู้แล้วตบเลยเนี่ยคงยังไม่เข้าเหตุบันดาลโทสะที่ไม่ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อย แต่ถ้าเกิดจะเป็นกรณีที่สามารถอ้างได้คือเห็นคาตาเลยเดินกอดจูบลูบคลำกันอยู่ อันเนี้ยอ้างบันดาลโทสะได้อ่าหรือเห็นเข้าไปโรงแรมด้วยกันเลย ถามว่าผิดไหมผิดนะครับ แต่เหตุบันดาลโทสะเป็นเหตุที่ไม่ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลง เพราะฉะนั้นอย่าไปตบเลย ผมมองว่า เอ่อบางคนคือก็ไม่สนใจกฎหมายนะ คุณตบเขาเขาเอาคนมากระทืบกลับมันไม่จบ ถ้าแก้ปัญหาจัดการเมียน้อยไปในเรื่องของการลงโทษฟ้อง การทำยังไงให้เป็นประจานแบบไม่ผิดกฎหมาย การเรียกทรัพย์สินที่สามีโอนให้คืน และไปอยู่ที่คุณต้องการลงโทษแค่ไหน แต่ระวังแยกแยะนิดหนึ่ง ผมอยากจะมองที่เจตนาของเมียน้อย เมียน้อยเจตนาจะแย่งหรือโดนผู้ชายหลอกหรืออะไรแยกแยะกันนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุด ความเดือดร้อนเกิดขึ้นกับเราแล้ว ถ้าวางแผนไม่ดีฟ้องฟ้องฟ้อง มันจะมีความเสียหายไม่จบ โดยเฉพาะสามีฟ้องหย่ากลับมา เพราะฉะนั้นมีแผนก่อนมีแผล เพื่อแก้ปัญหาให้ตรงจุด การฟ้องเพื่อชนะคดีไม่ใช่หนทางของการแก้ปัญหา แต่การวางแผนเพื่อแก้ปัญหาที่แท้จริงที่ท่านอยากจะได้ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าคิดว่ามีเรื่องปัญหาคล้ายๆกัน ฝากเล่าคอมเมนต์กันเข้ามา แล้วเดี๋ยวเราอาจจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามกันในคลิปต่อไปด้วยครับ
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยงมากมาย เล็งวางแผนเรื่องรักและทรัพย์สิน มีแผนก่อนมีแผล